Damn. Turn me up, Nonstate.
Keep my emotion แผลในหัวใจกูที่มึงไม่เห็นเพราะกูไม่โชว์มัน มีแต่ my pain ที่มันรู้ทัน ความเจ็บปวดมันรู้ว่ากูไม่มีปัญญาจะสู้มันเชื่อกูอยู่แต่ห้องไม่ไปไหน all the day เชื่อกูเดินไปหยิบมีดที่มันวางอยู่ในเกะและกูเลือกจะจบชีวิตด้วยน้ำมือของกูเองเมื่อไม่เหลือใครในชีวิต แต่ตอนนั้นกูคิดไปเอง yeah ทำกับตัวกูเองเกิดมาทำไมตายไปได้ก็ดีหันไปทางซ้ายทางขวาเห็นแต่ยาที่กูคิดว่าดี มองไม่เห็นเพื่อนพี่น้องแม้แต่ family ขุดเอาความเจ็บปวดมาจากเบื้องลึกเหมือนนักโบราณคดี ถ้ากูทำสำเร็จวันนั้นวันนี้พวกมึงไม่รู้จักกู สิ่งที่กูผิดพลาดไปในชีวิตให้พวกมึงรู้จักดู ความตายอยู่ใกล้ตัวนี่คือคำพูดจากกู สิ่งที่กูเจอในชีวิตกูให้มันเป็นเหมือนครู กูได้เข้าใจชีวิตที่ไม่มีแสงนำทาง ในชีวิตตอนนั้นของกูความสุขมันเริ่มเลือนลางรู้สึกคนเดียวแม้ว่าผู้คน around จะหนีจากโลกความเป็นจริงกูทำได้เพียงแค่มาไอ้เชี่ยตอนนั้นกูไม่รู้ว่ากูเป็นอะไรหันไปมองหน้าแม่ทำกับแม่ร้องไห้ทำไมนี่ไม่ใช่ลูกแม่แม่กูถามว่ากูเป็นใครที่กูเป็นแบบนี้ก็เพราะสิบห้าเมตรอยู่ข้างใน yeah. และกูทำได้เพียงแค่ keep my emotion และกูจะไม่พาตัวเองกลับไปจุดนั้นอีกแล้ว Keep my emotion แผลในหัวใจกูที่มึงไม่เห็นเพราะกูไม่โชว์มัน มีแต่ my pain ที่มันรู้ทัน ความเจ็บปวดมันรู้ว่ากูไม่มีปัญญาจะสู้มันเชื่อกูอยู่แต่ห้องไม่ไปไหน all the day เชื่อกูเดินไปหยิบมีดที่มันวางอยู่ในเกะและกูเลือกจะจบชีวิตด้วยน้ำมือของกูเองเมื่อไม่เหลือใครในชีวิต แต่ตอนนั้นกูคิดไปเอง yeah พ่อกับแม่ทำงานหนักแทบจะไม่ได้พักช่วงที่กูติดจากกูคิดว่าพ่อแม่กูไม่รัก สิ่งที่พ่อกับแม่ทำให้ทั้งชีวิตกูซึ่งไม่นับคนเป็นพ่อคนเป็นแม่มึงจะเห็นยังไงเขาก็ยังรักเชื่อกูคิดว่าโลกใบนี้น่ะมันเข้ามาชุดความคิดของตัวกูเองมันเริ่มเข้ามาและกูคิดแล้วเพื่อนครอบครัวของกูจะเป็นบ้าและกูรวมความเจ็บปวดทั้งหมดเอาไว้ในโซดา Why yeah why yeah ถามกับพระเจ้าว่าทำไมมาต้องเป็นกู Why yeah why yeah สิ่งที่กูจะทำให้กูนั้นไม่อยากอยู่ Why yeah why yeah ถามกับพระเจ้าว่าทำไมมันต้องเป็นกู Why yeah why yeah สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมันเป็นเพราะกู yeah. ใช่ป่าวว่ากูทำตัวเอง uh, uh.